สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมานั่งอยู่ในไร่มันสำปะหลังแดดร้อนมากเลยครับด้านหลังผมนี่โอ้โหแทบจะไหม้อยู่แล้วครับแต่แปลกมากครับมันสำปะหลังครับนี่ครับใบเขียวมันแผลบสถานแดดครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนิ่มสิทธิ์ประเสริฐ อยู่บ้านบ่อน้ำตำบลหนองอีโต้อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ
อ่าปลูกมันปีนี้กี่ไร่
ปีนี้แปลงนี้สิบห้าไร่ครับผม
อายุ
อายุได้สามเดือนกับสิบวัน
สามเดือนสิบวันมาดูกันเลยครับนี่ครับโอ้โหครับลากรอบตัวหัวรอบด้านกำลังใหญ่ครับ สามเดือนสิบวันมาขนาดนี้ถือว่าใช้ได้ไหม
ถือว่าโอเคครับผม
ถือว่าโอเคเลยนะ
ครับครับครับ
อ่านะครับ แล้วที่ผมชอบครับนี่ครับใบมันแผลบเลยครับท่านผู้ชมครับ นะครับสวยมากเลยเขียวสถานแดดถ้าเป็นแปลงอื่นที่ผมขับผ่านมาเนี่ยใบมันจะหดตกลงนะฮะมันจะไม่แบบสดสดชื่นๆแบบนี้นะ นี่ขนาดช่วงบ่ายๆนะที่เรามา
ครับครับครับ
ถ่ายทำนะอ่าแล้วเทคนิคของพี่นิ่มปีนี้ใช้อะไรยังไงบ้างครับ
ตอนเตรียมดินใช้โฟซอยสองรอบ
อืม นะครับใช้โฟซอยไปสองรอบ
ครับพอพอแตกขึ้นมาได้สักสี่ห้าใบก็เอาโฟทีฉีด
อืมนะครับ
แล้วก็ประมาณประมาณเกือบยี่สิบวันก็ฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วทีนี้มาชุดหลังก็ใช้
อืม
โฟทีร่วมกับบูสเตอร์
อืมร่วมไปกี่ครั้ง
ฉีดไปสองครั้งครับผม
สองครั้งแล้ว
ครับครับ
อ่าอ่ะหยิบ booster มาดูหน่อยฮะตัวนี้น้องใหม่ใช่ไหม
ครับผม
แล้วคิดว่าตัวน้องใหม่ช่วยให้มันสำปะหลังเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ใบมันเขียวดีนะ
อืม
มันเขียวเข้มดี
ครับ
ก็ดูแปลงข้างๆเขาไม่ได้ทำอะไรก็ใบหดหมดแล้ว
อ่า อ๋อเหรอ
ครับ
เราเปรียบเทียบกับแปลงข้างๆใช่ไหม
ครับครับแปลงคนละข้างๆกัน
ที่ไม่ได้ใช้เหมือนเราเนาะ
ครับครับ
อืม
มันก็มีความแตกต่างกันเยอะเลยอะ
ครับ อืม แล้วการปลูกมันสำปะหลังของพี่เนี่ยพี่คิดว่าแบบนี้จะต้องใส่ปุ๋ยอะไรอีกไหมครับ
แต่พวกผมทำมาผมก็ไม่ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีกันนะก็ก็จะฉีดทางใบกันแล้วก็ปุ๋ยท้องตลาดทั่วไปเมื่อก่อนนะนะ
อืม
ปุ๋ยท้องตลาดทั่วไปมันก็ได้อยู่
อืม
ไร่หนึ่งสี่ห้าตัน
ครับ
ปกติ แต่ปีนี้ลองหันมาใช้โฟทีดูว่าจะเปรียบเทียบดูว่า
อืม
มันจะต่างจากที่เราใช้ปุ๋ยท้องตลาดไหมที่เราใช้แบบฉีดทั้งใบอะไรเนี่ย
อืม ครับ
แต่ปุ๋ยทางดินพวกเคมีทางดินไม่ไม่ไม่เคยใส่เลย
อ่า
พอผมทำมาไม่ไม่ไม่ใส่กันเลย
อ๋อ อ่ะแสดงว่าใช้แบบ โฟร์ทรี เพียวๆนะครับอ่าก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ผลผลิตมากน้อยแค่ไหนแต่คิดว่าจะดีกว่าทุกๆปีไหมครับ
ครับครับครับ ดีดีดีกว่าทุกปีทุกปีผมก็ใช้ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยอะไรตามท้องตลาดนะมันก็ไม่มันมันไม่เหมือนเนี่ย
อืม
ปีนี้ถือว่าโอเคอยู่
ครับอ่ะนี่ถือว่า เริ่มต้นได้ดีสำหรับปีนี้เนาะสำหรับพี่นิ่มนะครับอ่ะเอาใจช่วยครับขอให้พี่นิ่มมีผลลัพธ์นะครับในการปลูกมันสำปะหลังยอดเยี่ยมแบบนี้สามเดือนสิบวันหัวมาแล้วครับหัวมาแล้วครับ
ครับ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 
ลดต้นทุนเพิ่มผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ